เองนะครับทางด้านของหน่วยแพทย์ พอ.สว.จังหวัดแพร่ได้มีการออกให้บริการด้านการแพทย์ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเนื่องในวันคล้ายวันประสูติ 4 กรกฎาคมครับ ที่องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกาดอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่นายชุติเดชมีจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่นำหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอ.สว.นะครับออกให้บริการเชิงรุกให้แก่ประชาชนถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเนื่องในวันคล้ายวันประสูติ 4 กรกฎาคม
พร้อมกันนี้นะคะได้มอบยาชุดพระราชทานแก่ผู้สูงอายุค่ะมอบถุงยังชีพมอบเครื่องอุปโภคบริโภคแก่นักเรียนมอบทุนการศึกษามอบเงินสงเคราะห์เด็กในครอบครัวยากจนและมอบพันธุ์ปลากินพืชจำนวน 30,000 ตัวและให้บริการตรวจรักษาโรคทั้งแพทย์แผนไทยและแพทย์แผนปัจจุบันและการรักษาด้านทันตกรรมการรับฟังปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนตำบลบ้านกาดที่ได้รับผลกระทบโครงการซ่อมแซมฝายร่องแวงหมู่ที่ 6 ค่ะโครงการปรับปรุงไหลทางถนนสายเลียบคลองชลประทานซอย 29 แยกซ้ายและแยกขวาโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กสายเลียบลำน้ำแม่สายหมู่ที่ 3 และหมู่ที่ 4 รวมถึงหมู่ที่ 7 และได้แจกพันธุ์กล้าไม้มีการจำหน่ายสินค้าธงฟ้าราคาประหยัดบริการตัดผมการสาธิตการฝึกอาชีพการแนะแนวอาชีพการให้บริการให้ความรู้ด้านกฎหมายต่างๆและบริการซ่อมเครื่องมือการเกษตรค่ะ